คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงแปดแปดแปดครับผม วันนี้จะมา ทำสูตรหลักร้อย สิบหน่วยบนนะครับผมนะ ตามคำเรียกร้องของท่านสมาชิกนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์นะครับผมแล้วก็ ทางช่อง YouTube แล้วก็โทรมาบ้างก็มีนะครับนะ หรือว่าโทรมา แอดไลน์มาจากต่างประเทศก็มีนะครับนะ ก็ขอบคุณท่านสมาชิกที่ติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับผมนะ ก็ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมท่านสมาชิกนะครับนะ อันนี้ย้อนหลังไป เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี้นะครับผมที่ให้ไปหกสองเก้านะครับ หากท่านสมาชิกท่านไหนที่จับ สามชุดได้ก็ ถูกแน่นอนครับนะถูกจับก็มีหกสอง หกเก้าอย่างนี้นะ แล้วก็สองเก้าจับแค่สามชุดก็โดนแล้วหกเก้านะครับนะแต่งวดเมื่อกี้ผมไม่ได้จับชุดให้นะครับ ไม่ได้จับชุดสองตัวให้ ในสูตรนี้นะครับนะ นะถ้าจับนี่ก็ถ้าจะไม่เชื่อก็น่าจะถูกถูกเยอะนะครับนะ หกสอง หกเก้าแล้วก็สองเก้าเนาะจับชุดเนาะ แล้วก็ตามด้วย เลขธูปผมด้วยนะ เลขธูปที่ผมไป งานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณนะครับผมนะก็ได้เลขธูปมาหกแปดเก้าก็ใกล้เคียงกับตัวนี้นะ นะ หกก็มาหลักหลักร้อยนะ แปดนี่ อยู่ที่หลักสิบเนาะแล้วก็เก้าจะอยู่ที่ หลักหน่วยเนาะ อันนี้อันนี้ถ้าถ้าซื้อตัวนี้ก็หกแปดหกเก้าก็ตัวเหมือนกันนะ นะถ้าสมาชิกนะหากท่านไหนที่ เล่นประจำน่าน่าจะรู้นะครับนะจับสามชุดก็โดนแล้วนะ งวดนี้มาติดตามกันต่อครับผมนะท่านสมาชิก ท่านไหนที่ยังไม่โดนก็งวดนี้แก้ตัวใหม่ครับ มาย้อนหลังนะครับผมนะมา เมื่อวันที่ หนึ่งตุลาคมนะครับก็ให้ไปหกสองเก้านะก็ หกก็มาหลักร้อยนะครับนะ แล้วก็ ผลสรุปออก เลข ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับผม ก็ออก หก หกเก้านะครับนะ หก หกเก้านะครับ นะครับผม หกหกเก้านะครับ ผลสรุปออกหกหกเก้า นะ ท่านสมาชิกจับชุดสามชุดนี้ก็โดนแล้วนะครับท่านสมาชิกนะ ผมก็ไม่ได้จำให้ท่านสมาชิกด้วยนะ แต่ก็น่าถ้าคนที่เล่นประจำก็น่าจะรู้เนาะ หกสองหกเก้าสองเก้าสามชุดก็โดนแล้วเนาะท่านสมาชิกเนาะ ก็งวดนี้แก้ตัวใหม่ครับ หกเก้า ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะ ก็สวยเหมือนกันนะครับนะ สวยมากเลยใกล้เคียงกันเลยนะหกสองเก้ากับหก เลขทูปหกแปดเก้าเนาะ ถ้าถ้าหกไม่มานี่หกกลางหกหลักสิบไม่มานี่ ถ้าแปดมาโดนหรือว่าสองมาเก้านี่โอ้โหเต็มเต็มเลยนะหกสองสองเก้านี่ มันมีอะไรครับโอกาสหน้าแก้ตัวใหม่วันที่สิบหกตุลาคมนี้นะ นะท่านสมาชิกนะ หากท่านสนใจเข้าห้องก็ แอด ไลน์ ไอ ดี มาที่ ที ไอ ซี เค ขีดแปดแปดแปดนะครับผมนะ ยินดีต้อนรับท่านสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมนะ โอเคครับผมมาติดตามกันเลยครับ วันนี้อากาศดีดีครับวันนี้ อากาศดีมากเลยครับท่านสมาชิก เสียงฝนได้ยินเสียงฝนไหมครับท่านสมาชิกนะ ถ้าเสียงผมเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝนรินไม่หยุดเลยครับช่วงนี้นะ มาเริ่มกันเลยครับ สูตรหลักร้อยสิบหน่วยบนตามคำขอท่านสมาชิกนะครับผม จัดไปครับ เหมือนเดิมครับเอา หลักหมื่นหนึ่งรอบแล้วก็หลักสิบหนึ่งรอบนะครับผมของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเอาเฉพาะ หลักร้อยครั้งที่สองก็หลักร้อยเหมือนกันครับแล้วก็เลข ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เอาหลักร้อย ใช่ไหมอันนี้หลักหลักหน่วยเนาะขออภัยครับหลักร้อยหลักหน่วยหลักหน่วยแล้วก็ หลักร้อยเนี่ยเอาเฉพาะเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง นะครับผมแล้วก็ครั้งที่สองนี่เอา เฉพาะหลักสิบนะครับผมแล้วหลักก็บวกที่สองนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับท่านสมาชิก หากท่านชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ ให้กับทางช่องด้วยนะครับ โอเคครับแปดหก หก หก สองเก้าอ่าโอเคครับ สิบสองสิบแปด สิบแปดยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวก สามสิบเจ็ด บวก สอง คงที่ แล้วเท่าไหร่เอ่ย ตัด สามออกไปเอาแค่เจ็ดได้มาเก้านะครับ ได้มาเก้านะครับผมนะ ได้มาเก้า ตัวนี้หลักหลักร้อยอยู่ที่เก้าแล้วนะครับ ต่อไปมาทำหลักสิบครับหลักสิบก็ เอา หลักหมื่นมาหนึ่งรอบแล้วก็หลักร้อยหนึ่งรอบของรางวัลที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็เลข สาม ตัวหน้าหมุนครั้งที่สองเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับผมแล้วก็สามตัวท้าย เอาเฉพาะ หลักร้อยหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับผมครั้งที่สองก็เอาหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยครับอย่างรอบเหมือนกันครับผม แล้วเท่าไหร่ก็ ลงได้เลยครับนะ เอาความเป็นปากกาอื่นดีกว่าเนาะ ผมก็ มีปากกา ปากกาอยู่หลายด้ามก็เลย งงๆครับวันนี้นะ แปด หก แล้วก็หก แล้วก็สอง แล้วก็ เก้า ก็สี่ อ่าโอเคครับได้เท่าไหร่บวกเลยครับ สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสิบห้า ได้สามสิบห้านะครับ สามสิบห้า สามสิบห้า อ่าโอเคครับ ก็ได้มาห้านะครับ เขียนตรงนี้แล้วกัน อ่า ยกห้าเลยนะครับ ตอนนี้หลัก หลักสิบได้ที่ห้าแล้วนะครับ ต่อไปมาทำหลักหน่วยครับ หลักหน่วยนะ หลักหน่วยก็เอา หลักแสนหนึ่งรอบแล้วก็หลักหมื่นหนึ่งรอบของรางวัลที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็เลขหน้าหมุนครั้งที่สองเอาเฉพาะหลักสิบสองรอบนะครับผมแล้วก็เลขท้ายสามตัว หมุนครั้งที่สองเอาเฉพาะหลักร้อยสองตัวนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ สี่ บวก แปด บวก เก้า บวก เก้า แล้วก็บวกหนึ่ง ก็บวกหนึ่ง อ่าได้เท่าไหร่เอ่ย สิบยี่สิบยี่สิบแปดสามสิบสอง ได้สามสิบสองนะครับผม สามสิบสองตัด สามออกไปนะครับ เอาแค่สองพอ ผมเขียนไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวขอยืมสมบัติตรงนี้นะ ได้สองมานะครับ เท่ากับได้ หลักร้อยอยู่ที่เก้าอ่ะหลักสิบอยู่ที่ห้านะครับแล้วก็หลักหน่วยอยู่ที่ เลขสองนะครับนะ ก็ตามลุ้นกันได้ครับนะ ผลให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ วันที่สิบหกตุลาคมนี้จะมาไหมนะ หรือจะว่าหรือจะว่าจะมาเหมือนงวดที่แล้ว ก็ต้องติดตามกันนะครับ งวดที่แล้วนี่ หลักสิบไม่มานะครับ มาเฉพาะ หลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับท่านสมาชิกนะ นะเนี่ยงวดที่แล้วนี่ หลักร้อยมา หลักหน่วยมาหลักสิบนี่ไม่มางวดนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อว่าจะมาด้วยกันไหม หรือว่าจะมาเหมือนเดิมอันนี้ก็ต้อง ติดตามนะครับผมนะ มันจะเขียนตรงนี้ให้ท่านสมาชิกได้ ดูนะครับ นี่ได้เท่าไหร่ได้ เก้า ห้า สองนะครับ ได้เก้าห้าสอง สวยงามมากนะครับ เก้าห้าสองนะครับ ติดตามได้ครับท่านสมาชิก ท่านชอบท่านก็ตามได้นะครับ ไม่ชอบก็มองผ่านๆไปนะครับท่านสมาชิกนะ ไม่ว่ากันนะครับผมนะ ผมจะลองจับชุดให้นะงวดเมื่อกี้ผมไม่ได้จับให้ท่านสมาชิกเลย นะแต่ผมจับให้ท่านสมาชิกดูนะ เก้าห้า เก้า สอง ก็ ห้า สองอ่ะ ผมจับ ให้ท่านสมาชิกดูนะ ผมก็ ไม่ ได้ว่าแน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ให้ท่านสมาชิกคิดแล้วก็วิเคราะห์ด้วยนะครับผมนะ ความเป็นไปได้นะครับผม รอผล สิบหก ตุลาคม หกห้า นะครับ โอเคครับท่านสมาชิก ตามได้ครับ นะ อ่า สวยเหมือนกันนะท่านสมาชิกเนี่ย ผมก็ว่าสวยนะ โอ้ย ดูดิว่าจะมาเหมือนงวดที่แล้วไหม ก็ต้องติดตามนะครับผมท่านสมาชิกนะ เนี่ย เดี๋ยวเขียนลงให้ท่านสมาชิกดูนะครับ เดี๋ยวเขียนให้ท่านสมาชิกดูก่อน ผมยังไม่ได้เขียนนะนี่ หน่วยเก้า ห้า สองอ่า ต้องรอติดตามกันนะครับ วันนี้ผมในวงกลมให้ตัวเล็กท่านสมาชิกดูเลยนะตัวนี้ <laughs> ความ นะ ก็ต้อง ตามกันต่อครับท่านสมาชิกนะ ท่านชอบท่านก็ตามได้นะครับนะ จริงๆผมก็อยากให้ถูกทุกท่านแหละครับนะ แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้วิเศษเนาะท่านสมาชิกเนาะ ผมก็คำนวณ ตามสูตรแล้วก็ มี การ ก็เรียกอะไรอ่ะ ก็ขอหวยท่านอยู่ทุกวันนั่นแหละครับ เพื่อให้ท่านสมาชิกนะก่อนนอนผมก็ต้องสวดมนต์นะ สวดมนต์ขอหวยนี่แหละครับแล้วก็ขอมนต์ก่อนนอนด้วยนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมนะ งวดล่าสุดนี่คือสองหลุดเนาะหลักสิบหลุดแต่งวดนี้ผม ถ้างวดนี้มาเหมือนกับงวดที่แล้วก็เก้า กับสองท่านสมาชิกก็จับเก้าสองใส่นะ อันนี้ก็ให้ท่านสมาชิกคิดเอา ความเป็นไปได้นะครับ เก้าห้า เก้าสองหรือว่าห้าสองอันนี้ก็ ดูความเป็นไปได้นะครับ นะเพราะงวดที่แล้วนี่ มันข้ามมานี่เลยเก้ามาหกกับเก้ามานี่เลยนะ ก็ออกเลยนะ ก็ ท่านสมาชิกติดตามนะครับผมงวดที่แล้วก็ดึงเป็นวันที่หนึ่งตุลาเนาะอันนี้ผมเพิ่มเป็นเลขหกเลย เป็นสิบหกตุลาเนาะ ไม่งงนะครับท่านสมาชิกเนาะ โอเคครับผม ขอให้ท่านสมาชิกโชคดีมีชัยเฮงๆร่ำๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับผมนะ วันนี้ติ๊กห้วยแก้วเขาข่าวคำว่า สวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ